สวัสดีครับสุรศิลป์พาโชว์มินีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางพ่อจ่อยคนแม่นหวย ตามต่อความฝันพ่อจ่อย1 กุมภาพันธ์นี้มาไปฟังนำกันครับพี่น้อง
ผู้ใดแน่มีโชคมีลาภนำพ่อจ่อยงวดว่าหัน
ลงพิมพ์
ผู้ใดมีโชคมีลาภพ่อจ่อยก็ดีใจนำเด้อผู้ใด บาดนี้พ่อจ่อยสิปล่อยเลขอยู่ในใจคำว่าเลขอยู่ในใจนี่ก็คือโต พ่อจ่อยว่ามันสิออกสิถึก
โอ้มันสิออกกันบ่พ่อจ่อย
แม่นสิออกสิถึกอีหลี เลขพ่อจ่อยมาปล่อยอยู่นี่พ่อจ่อยสิปล่อยแค่เลขสองคู่เท่านั้น
เลข
พ่อจ่อยบ่ปล่อยหลายครับ
มานี่ยามใดบ่พลาดเนาะพ่อจ่อย
พ่อจ่อยสิปล่อยแค่สองคู่เท่านั้น
สองคู่เท่านั้นเด้อพี่น้อง
เข่งๆผู้ใดบ่มีเงินก็ได้ผู้ใดบ่มีก็นั่น
ได้มาจังไดสุดนี่เข่งๆนี่
ก็พ่อจ่อยก็ จะเฝ้าให้พ่อจ่อยว่าเถอะ ให้มันผ่านงวดนี้ไปก่อนครับ
โอ้จังสิ
จังค่อยสิเปิดเผยที่มาครับ
เป็นเลขมีที่มาอันบ่ครับ
แม่นครับเป็นเลขมีที่มาเลขตัวนี้
เลขในใจ
เป็นเลขในใจพ่อจ่อยนี่ล่ะ ก็คือเลขที่พ่อจ่อยทำบุญหาคนตายก็พ่อจ่อยว่ามันสิถืออยู่ในหันคู่หนึ่งครับ
ครับ
คู่ที่สองก็คือพ่อจ่อยสิเอามาออกมื้อนี้ เลขพ่อจ่อยสิถือบนล่างครับงวดนี้
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยบ่พ่อ
แม่นครับ
มั่นใจซะเลยแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ เพราะว่าหนึ่งพ่อจ่อยฝันว่าได้จุดบั้งไฟขึ้นอย่างสูงครับ
โอ้ขึ้นอย่างสูงเลย
สิมีโชคไหมล่ะครับ
ครับ
พ่อจ่อยสิมาปล่อยคู่เดียวคู่เดียวโตนักๆคือคู่เดียวโตร่องมีตัวหนึ่ง
แต่ปล่อยไปก่อนหน้านี่พ่อก็ยังเอาอยู่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
แต่ว่ามื้อนี้เด็ดกว่านั้น
แม่นครับ064ที่พ่อจ่อยปล่อยออกไปเป็นอายุคนตายครับ ที่พ่อจ่อยแก่เขาหาเขาครับ
ครับ064เนาะพ่อ
แม่นครับอายุเขาครับ
ครับ ครับ แต่มื้อนี้จะ
แล้วก็ตัวรองมันก็คือ450 451ครับ
อืม
ก็ยังคือเก่าเก่าคือเก่าครับ เลขสิออกอยู่ในหันตัวหนึ่งครับ
ครับผม
พ่อจ่อยบอกรถว่าเลขสิออกอยู่ในหันตัวหนึ่ง ครับพ่อจ่อยสิมาปล่อยมื้อนี้สองคู่
ครับ
เลขสิออกอยู่ในนี้อีกคู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
แม่นครับพ่อจ่อยมาปล่อยเลขอยู่นี่ย่ามใดคือออกถือเลยครับ
อันที่ว่าพ่อจ่อยว่าสิบนที่ล่างนี่คือปล่อยไปงวดแรกนี่อาจจะบนหรือล่างก็ได้บ่พ่อ
แม่นครับ
แต่ว่ามื้อนี้ก็อาจจะมาบนมาล่างอีกก็ได้บ่พ่อ
แม่นครับ พ่อจ่อยนี่คิดว่าเลขซุมนั้นสิเป็นล่าง
ครับ
ตัวนี้สิเป็นบนครับ
ครับ พ่อจ่อยก็เลยว่างวดนี้จะถืกทั้งบนทั้งล่าง
แม่นครับ
ครับ
แต่จังเถอะเบิ่งว่าพ่อจ่อยสิเว้าเล่นหรือเว้าอีหลี
ครับ
ผู้เชื่อก็ได้ครับ ผู้บ่เชื่อก็บ่ได้ครับ
โอ้ คันเข้าบนเข้าล่างก็เตรียมกระสอบไว้ใส่เงินเลยตอนนี้พ่อ
แม่นครับ พ่อจ่อยจัดหนักจัดเต็มแล้ว พ่อจ่อยถึงเสื้อเอาออก เลขคู่นี่ตัวนี้
ครับ
จ่อยแล้วจัดอิ่มแล้ว แล้ว
จัดอิ่มแล้วครับ
ครับ
จังค่อยมาแบ่งปันครับ แบ่งปันเอฟซี มันก็เหลืออยู่หลายมื้ออยู่ดอก เฝ้าไปหาครับ
แต่ว่าก็จัดไว้หลายแล้วว่าติพ่อ
พ่อจ่อยสิมาออกมื้อนี้ครับ 792 ครับ
โอ้ย ตัวไหนก็พ่อ
792
792
ครับผม
762 ครับ
79
ปิ้นหัวขึ้นหัวลงครับ เลขตัวเดียวหางเดียว แต่ว่ามันสิปิ้นหัวขึ้นหัวลง กะจังจะเบิ่งว่ามันสิออกบ่ ตัวมักตัวชอบของพ่อจ่อยนี่ก็คือ 792 ครับ เต็งๆ เน้งๆ เอาเลยครับ 792 ครับ
อันนี้คือตัวเน้นๆ เลยบ่พ่อ
แม่นครับ ตัวเน้นตัวหนักเลยครับ
792
อย่าเฝ้าเต็มเฝ้าอั้นครับ
ให้ไปสาม
แม่นตัว ออกไปแล้วจะเฝ้าเต็มเฝ้าอั้นครับ ขายเอาซะก่อนครับ เจ้ามือก็ได้ อย่าเฝ้าเต็มหลาย คันว่าตัวเน้นเต็มเลขบ่ออกจักเทื่อ แต่ว่าก็อั้นก็เต็มคือเก่าจังซี่
สองตัวเด้พ่อจ่อย มีตัวใดแน่จ้า
สองตัวนี่ก็คือ 29 ครับ ตัวหนักของพ่อจ่อย ตัวยืนของพ่อจ่อยครับ ที่ปล่อยในมื้อนี้ครับ ตัวรองก็คือตัวปิ้นหัวลงครับ 62 ครับ
พ่อจ่อย
แม่น 26 ครับ
29 26
792 762 ครับ
792 7
เพราะว่าพ่อจ่อยนี่ต้องปล่อยให้เอฟซีของพ่อจ่อยนี่ทั่วโลกครับ ให้ถืกเบิดสู่ผู้ทุกคนครับ เอฟซีของพ่อจ่อยครับ
สองตัวก็
92 นี่ตัวหนักครับ
92
ตัวเต็งเลยครับ 92 เป็นตัวเต็งครับ
โอ้ เน้นๆ ไปที่
เน้นๆ เลยครับ
92 เลย
แม่นครับ
นะครับผม ครับ ตัวรองก็คือ 62 เนาะพ่อเนาะ
แม่น ห้ามปิ้นหัวขึ้นหัวลง
ครับ
ห้าลางเทื่อแบบว่าพ่อจ่อยลักซื้อเอาผู้เดียวเพิ่นว่า
ครับ สองตัว 79 นี่เอาบ่พ่อ
เอาโคโล
ตัวไหนพ่อ ตัวไหน
92 นี่บ่พ่อ
792 ตัว 92 นี่ล่ะ เต็ง 92 นี่ล่ะครับ 7,000
บุ้ย
ตาเลขสามตัวนี่พ่อจ่อยซื้อ 1,000 คูณ 200 ครับ ผู้ใดสิเชื่อบ่เชื่อก็ให้วิจารณญาณเบิ่งว่าพ่อจ่อยเว้าแบบใด ว่าพ่อจ่อยได้งวดละเท่าใดครับ
พ่อจ่อยนี่
คนนี่บ่เข้าใจครับ คนนี่ก็ว่าคุยจังซี่ล่ะครับ พ่อจ่อยบ่คุยครับ อันใดนี่พ่อจ่อยสิเว้าซื่อปานผู้ยิงกบครับ บ่มีตั๋ว บ่มีกัก บ่มีกิ๊ก กิ๊ก แต่ว่ากิ๊กมีอยู่ครับ
เอ้า
กิ๊กมีอยู่ครับ
กล้องได้พ่อ
เอา
คือเก่าครับ บ่เป็นหยังดอก
เอายกกัน พ่อจ่อย
เอฟซีอยากเห็นแล้วพ่อ
92 ตัวพ่อจ่อยซื้อหนักเด้อ สิบอกให้
792
92 792 ตัวรองตัวนำทุนคือ 62 ครับ 92 ตัวพ่อจ่อยซื้อหนักครับ ซื้อหลายพร้อมครับ ผู้ใดไปนำพ่อจ่อยเฮงๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ
ปาด
เมื่อวันที่ 1 ครับ นับเงินเป๊ะๆ ครับ
1 กุมภาเนาะค่ะ
แม่นครับ กะจั่งเถาเบิ่งว่าพ่อจ่อยสิเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีครับ
พ่อจ่อยสินับเงินอีกเป๊ะๆ
พ่อจ่อยนี่ให้ตัวเดียวหางเดียว ผู้บ่มีเงินก็ซื้อได้ครับ มีเงิน 100 เดียวก็ซื้อได้
ค่ะ ตัวไหนคะ
ตัวใดคะ
792 ครับ 792 ตัวเดียว ถืกอีหลี ถืกคัก
ถืกอีหลี ถืกคัก
ๆ แม่น
ตัวใดก็พ่อ
792
เตรียมกระสอบใส่เลยเนาะพ่อ
แม่นครับ มื้อวันที่ 1 นี่เลขออกนี่ ตบเป๊ะๆ ใส่เลยครับ ถุงปุ๋ยครับ กะจั่งเถาเบิ่งว่าพ่อจ่อยสิเว้าเล่นหรือเว้าอีหลี
ตัวใดก็ที่ว่าเอาหนักๆ นะพ่อจ่อย
792 ครับ 792 แล้วก็ 92 ครับ ตัวรองตัวนำทุนมันคือ 62 ครับ 762 ครับ กะจั่งเถาเบิ่งว่ามันสิออกตัวรอง หรือว่ามันสิออกตัวเต็ง ตัวหนักครับ เลขสองคู่นี่ออกอีหลีครับ ออกอีหลี
ออกอีหลี
อย่าว่าพ่อจ่อยเว้าเล่นครับ ออกอีหลี ออกคักๆ ครับ
ตัวใดออกอีหลีพ่อจ่อย
792 792
792 1 กุมภาพันธ์
มั่นใจหลายไหมครับพ่อ
โอ้ย ว่าสิเทกระสอบใส่เลยครับ ตัวนี้
กระสอบ
บ่ต้องเว้านั่นเลย ว่าสิเทกระสอบเลย
เตรียมกระสอบใส่แล้วบ่พ่อจ่อย
แม่นครับ
พ่อกระสอบมันได้เอามาเบิ่งนะ
กระสอบผ้าอยู่หั่น
กระสอบปุ๋ยครับ กระสอบปุ๋ย
เสี่ยงแล้ว เสี่ยงแล้ว
ตัวที่พ่อจ่อยพายอยู่นี่แหละครับ มีอาถรรพ์ครับ สอบปุ๋ยมีอาถรรพ์ครับ
สีอื่นก็บ่หมาน
บ่ครับ สีอื่นก็บ่หมานครับ
ปุ๋ยพ่อจ่อยนี่หมานแท้ๆ เด้อ
เอามาโซ่
จั่งเถาเบิ่งครับ
เอาปุ๋ยมาโซ่เนี่ยพ่อ
มื้อวันที่ 1 ครับ พ่อจ่อยสิเอาถุงนี้ใส่เงินครับ
โอ้ เป๊ะๆ แม่พ่อ
792 ครับ
792 นี่ 792 ใส่กระเป๋าเนี่ย
792 ครับ 792 ครับ 792 ครับ
เดี๋ยวเต็มนะพ่อจ่อย
792 เลขสองตัวคือ 92 ครับ ตัวพ่อจ่อยเต็งหลายๆ ครับ 792 เป๊ะ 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 เป๊ะครับ
คันอยากได้เงินไปนำพ่อจ่อยแม่นบ่ครับ
ไปครับ ผู้ใดบ่ไปก็อยู่ซื่อๆ อย่าเว้าอย่าหยัง คือแขวตั้งครึ่ง
ชุดนี้เป็นชุดขวัญใจแม่ม่ายบ่พ่อจ่อย พ่อจ่อยครับ อันนี้บ่ชุดขวัญใจแม่ม่าย
แม่นครับ ส่วนขวัญใจของแม่หม้ายเบิดทั่วประเทศไทยครับ พ่อจ่อยถิ่มแม่หม้ายบ่ได้ แม่ฮ้างนางหม้ายบ่ได้ครับ เพราะว่าพ่อจ่อยเหลือโตนครับ
อ๋อ
ให้เพิ่นตัวใดพ่อ
792 ฟังเบิ่งดีๆ แล้วจะค่อยเอาไปลงทุน หนึ่ง เงินอยู่ในถุงเฮา เฮาบ่จกออก เงินบ่ออกครับ พ่อจ่อยเว้าจั่งซี้โลด แม่นพ่อจ่อยสิเว้าคักปานใดก็ซ่าง เลขออกมาถืก ก็จะค่อยนั่งเศร้าอยู่ครับ
ครับ
เศร้าเพราะหยัง
เศร้าเพราะบ่ถืกครับ บ่เชื่อครับ
บ่เชื่อพ่อจ่อย
แม่นครับ ถ้าเบิ่งว่า 92 มันสิออกอีหลีบ่ ออกอีหลี บ่แม่นออกอีเหล่น ออกคักๆ เนี่ย ออกแท้ๆ ออกแน่ออกนอน
ออกแน่ออกนอน
แม่น 792
ใส่อันเตรียม ใส่ถุงที่เตรียมไว้พ่อจ้อย
นี่ละครับถุงปุ๋ยนี่ละครับ
อุ้ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยพ่อบ้านนี่
แม่นครับพ่อย่านี่เพิ่นเบิ่งพ่อจ้อยเว้าอยู่นี่เพิ่นสิซอยเหลือพ่อจ้อยอีกบ่ครับ
งวดที่สาม
แม่นงวดที่สามนี่เพิ่นสิซอยเหลือพ่อจ้อยบ่ครับ
สองงวด
คือซอยให้ซอยตัว792ครับ ให้ซอย792ครับพ่อจ้อยก็สิได้หลาย
พอแง่งพ่อจ้อยย่าจังสิได้ยิน
792 792
จัดไป
เลขสองตัวคือ92
โทษถือโทษ
ถือโพดถือเหลือถือโพดถือว่าผู้ใดไปนำพ่อจ้อยครับ อย่าว่าพ่อจ้อยเว้าเล่นเด้อปฏิว่าโอ้ย
ตาเราจะเชียดนี่ตา
โอ้ยเล่าแฮงยิกยิกปานใดก็บ่ถึง
ไทยอยู่ดิ
บ่อยากเว้าหรอกบ่ถือเลขนี่ผู้ใดบ่ถือเลขจะโทรมาหาพ่อจ้อยเด้อ FC ของพ่อจ้อยครับ
เป็น
เลขตัวนี้ตัวเดียวครับ
ครับ
กระจังเถอะเบิ่งครับ เอาสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ